Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down. My DJ gonna break it down. Get up, get down, down.
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับ DGCTV นะวันนี้ผมจะมาบอกครับว่า Adopt Me นะครับ จะมีร้านค้า เนี่ยเป็นร้านของเล่นนะครับ แต่จะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะผมกำลังจะทำใหม่นะร้านของเล่น เดี๋ยวผมจะบอกนะรูปร่างเป็นยังไงทุกคนที่กำลังจะเข้ามานะ ก็ ผมจะมีวิดีโอมาให้นะครับผมสำหรับผมก็ ค้นมาจาก Twitter นะครับของเกม Adopt Me นะก็ นี่อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอไว้ให้นะ นี่ทุกคน เห็นไหมครับมันจะเป็นทางรถไฟนะทุกคนเป็นทางรถไฟนะ มันจะเป็นรถไฟออกมาจากทางมุมนี้ทุกคนนี่ด้านข้าง เนี่ยมันเป็นแบบเปลี่ยนใหม่ทั้งอันเลยนะทุกคนสำหรับด้านในก็ นะของปัจจุบันเดี๋ยวพาไปดูของปัจจุบันก่อนนะ นี่ ของปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะฮะที่อัปเดตใหม่มันจะเป็นแบบชั้นๆนะที่ผมสังเกตจะขึ้นให้ทุกคนนี่ เป็นแบบชั้นๆขึ้นไปนะ ของเล่นผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าเหมือนเดิมนะ ของเล่นอันนี้ก็ยังไม่รู้นะทุกคน ก็ยังไม่รู้นะก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็รอดูอัปเดตอีกทีนะทุกคน น่าจะมาวันที่เท่าไหร่นี้ผมจะไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นที่อะไรดูก่อน โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตใหม่ก็กำลังจะเข้ามาก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับใครใหม่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นใครทะเลทรายที่ผมทำไปหรือเปล่านะทุกคนก็ต้องรอดูอัปเดตจริงๆนะ อันนั้นใครไม่แน่ใจแต่ของเล่นร้านของเล่นผมว่าน่าจะมาแน่นะครับร้านของเล่นใหม่ทุกคน ก็ สำหรับหลังๆวันนี้ผมก็ไม่ค่อยทำสร้างนะเพราะว่าเก็บเงินรอใครใหม่ทุกคน ผมว่าจะเก็บให้ซื้อได้สัก100 ใบนะทุกคนสำหรับใครใหม่นะก็ ไม่อะไรแล้วนะครับ ก็ ถ้าผมไม่ลงคลิปก็ขออภัยนะครับเพราะตอนนี้ปวดฟันมากเลยทุกคน ปวดฟันมากเลยตอนนี้ก็100ผู้ติดตามแล้วขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาติดตามนะ100ผู้ติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆนะ ก็100ผู้ติดตามแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน มีแค่นี้นะไม่มีอะไรนะ อัปเดตใหม่ก็ มันก็มีแค่นี้นะทุกคน ไปดูบรรยากาศร้านของเล่นใหม่กันดีกว่าทุกคนไป โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ทุกคนแค่บอกอัปเดตใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ถ้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วทุกคน
Die. Naked.
Naked Diamond.